ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของการหึงหวงและบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดอยากจะเดินทางนะคะ ไปไหว้พระทำบุญสถานที่ใกล้น้ำหรืออยากไปคำชะโนดเพื่อไปไหว้พญานาคและไปไหว้ราหูนะคะ ช่วงนี้คุณจะขยันในเรื่องการหารายได้ในเรื่องการหาเงิน ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ ช่วงนี้รายได้ดีมีรายได้เข้ามาตลอดนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับก้อนเนื้อเนื้องอกต่างๆนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งๆนะเบื่อปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง อยากจะเดินทางไกลนะคะ อยากจะเดินทางกลับบ้าน ไปหาครอบครัวไปหาคนที่คุณรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่รอเงินจะได้เงินนะคะใครรอเงินจะได้เงิน ช่วงนี้คุณกำลังคิดที่จะเก็บเงินนะคะ ในช่วงนี้ระวังเรื่องของการหึงหวงและบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถและเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ 8815 นะคะ 8815 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ